อ่ะพี่มิววันนี้10 ปี Vogue Thailand
ครับผม
ยินดีหน่อยไหมคะ
โอ้โหยินดีมากๆเลยครับผม Vogue Thailand ก็ครบรอบ 10 ปีแล้ว ก็ต้องบอกว่า Vogue น่ารักกับผมมาตลอดเลยครับ มีโอกาสได้มาร่วมงานกันบ่อยมาก ก็ดีใจมากๆ ก็ขอให้มี 11 12 13 ปี 14 ปี เป็น 20 ปีเลยครับ
เออ เออวันนี้คอนเซ็ปต์แบบว่าตื่นตาตื่นใจเนาะเป็นแบบ street ไปเลยเออ
ใช่เป็น street แล้วก็แบบน่ารักมากๆ
เออ
ตอนแรกคือไม่เห็นเลยว่าเป็นยังไง พอได้มาเดินดูคือโอ้โหคอนเซ็ปต์แบบน่าไปเดินเที่ยวเล่นมากเลยนะ
เออ
แล้วก็มีแบบของหลายๆอย่างเต็มไปหมดเลยครับผม
อ่ะตัวพี่มิวมีอะไรกับแบบว่าปีนี้มีอะไรแบบร่วมกับ Vogue ไหมครับแบบน่าสนใจก็ยังมีเรื่อยๆแหละเนาะ
อ๋อ จะมีงานเรื่อยๆครับผม ส่วนปกเนี่ยต้องรอถามพี่ฟอร์ดว่าเป็นยังไงบ้าง <laughs>
เออเออออนละหนึ่ง <laughs> อ่าโอเค
เรื่องอะไรนะ
ยินดีแล้วเนาะเออโอเคครับขอบคุณครับ
เออรักรักร้ายเป็นไงบ้างคะตอนนี้รักร้าย
อันตรายก็ถ่ายทำใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ก็เดี๋ยวจะ on air ตอนแรก 20 มีนานี้ครับ
อืม
20 21 ทุกจันทร์อังคารวัน 31 ครับผม
อ่า เหลือกี่คิวอะคะพี่มิว
เหลือกี่คิวหรอคิดว่า น่าจะไม่เกิน 10 ครับ จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่เกิน 10คิดว่าปลายเดือนมีนาเนี่ยน่าจะถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ความสนุกในเรื่องนี้เป็นไงบ้างทำงานกับนักแสดงที่แบบ สนิทกันอยู่แล้วด้วยเนาะแซ่บ
แซ่บ แซ่บแน่นอนแซ่บแน่นอนใหม่ดาวิกา
อ่า อ่า
มีพี่แหม่ม
อ่า
มีเจด มีลิลลี่ ยายปอมแปมผมมันแน่นอนเรื่องนี้
อ่า
แล้วก็เวลาทำงานบรรยากาศในกองเนี่ยน่ารักมากๆคือทุกคนน่ารักครับ
อ่า
แล้วก็ผมอะโดยส่วนตัวไม่เคยเล่นกับ พี่แหม่มมาก่อน แล้วพอได้มีโอกาสเจอกันในซีนอะไรพวกนี้ตื่นเต้นมากๆครับ
เออ
แล้วเวลาเล่นกับเขาอะเขาส่งพลังมาเต็มที่มากเลยอะเราแบบรู้สึกว่าโอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก
จ้ะ เออ เล่าความรู้สึกแรกที่แบบเข้าซีนแรกกับพี่แหม่มให้ฟังได้ไหมตอนนั้น
แบบเดีย
ๆได้
เออสักหน่อย
เออ
คือด้วยความที่อุ๊ยเล่าได้ไหมเนี่ย
ได้สิ
อะไรแบบไม่ไม่รู้ spoil ไม่รู้
<laughs> เรากลับพูดได้ไหมเหรอ
spoil หรือเปล่านะนิดหน่อยเออ
เออเดี๋ยวกลัว spoil เดี๋ยวกลัว spoil
เอา
เออ
นิดหน่อยแล้วกัน
นิดเดียวเอาแค่ feel แค่
เออ
feel ตอนนั้นเออ
คือซีนแรกที่ผมเข้ากับพี่แหม่มครับ
ครับ
ดันเป็นซีนที่ตัวละครเจอกันครั้งแรกเหมือนกัน
อืม
เออ
ก็เลยมีตัวละครจะมีความที่ เอ๊ะออกกันอยู่
อ่า
เวลาไปเจอกันก็มีการแบบ ใช้ปากข่มขู่กัน
อ๋อ
คำพูดข่มขู่กันเยอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
เออเออเออ
รู้สึกว่าสนุกที่ได้เข้า
ครับ
มันมีความแบบคำพูดเชื่อดเฉือนกันอยู่ในซีนอะไรเงี้ย
เออ
อ่า
มิวทำการบ้านเยอะไหมเพราะว่าเราต้องปะทะคารมกับเขาเลย
ทำการบ้านเยอะมาก
เออ
คือไม่ใช่แค่กับซีนพี่แหม่มนะครับ ทุกๆซีนเลย
อืม
ทำการบ้านเยอะมาก เนื่องด้วย เรื่องรักร้ายเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความเขาเรียกว่าเปลี่ยนบทไปเร็วมากๆทำให้เราต้องคอยตามว่าตอนนี้ตัวละครเนี่ยรู้ถึงไหนแล้ว
เออ
สำหรับตัวละครเรากับเจดกับไมค์กับพี่แหม่มกับลิลลี่อะไรเงี้ยไปถึงไหนแล้ว ต้องคอยแบบดูบทตลอดเลยว่าแบบไปยังไงบ้าง
เออ อย่างพี่แหม่มเขาแนะนำอะไรพี่มิวบ้าง
เออ
ใจเย็นๆลูก
อะไรนะอะไร
ใจเย็นๆลูกไม่ต้องกลัวแม่นะอะไรเงี้ยไม่ต้อง
ใจเย็นๆลูก
เออ
กลัวแม่แต่แม่แหม่มน่ารักครับน่า
เออ
แต่ว่าจากแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรรัศมีนางพญาของพี่แหม่มจริงๆแล้วคือน่ารัก
รักครับ ก็ซีนก็น่ากลัวอยู่
<laughs>
ไม่เก่งเนาะไม่เก่ง
แต่
ไม่เก่งไม่เก่งของเราก็ไม่เก่งครับไม่เก่ง
ไม่เกรง อืมแต่เรียก
มีพี่ปุยช่วยไง
อ่า
พี่ปุยเขาก็จะคอยแบบดู acting ให้อยู่แล้วว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างเอาจริงๆเหมือนพอมาเรื่องเนี้ยครับเหมือนมาทำงานด้วยแล้วมาเรียนด้วยคือเหมือนเราก็ได้วิชาจากพี่ปุยไปเยอะมากๆเลยครับ
พี่มิวครับเดี๋ยวขออนุญาตถามพี่เรื่องนึงพี่มิวมีโอกาสได้เห็นคลิปไหมครับที่มีแฟนคลับแบบ จ้างคนอื่นไปลุกล้ำพื้นที่เราอะไรอย่างเงี้ยมีให้คนไปตามสืบ
อ๋ออันเนี้ยได้
น่าจะเป็นการ
เราอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยได้ยิน
อ้างตัวเป็นแฟนคลับเรา
มาจากทางทีมมานิดหน่อยเหมือนกันครับผมครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงกับการที่เขาอ้างตัวว่าเป็นแฟนคลับเราเนาะแล้วทำ
เออ เออแล้วแบบไปลุกล้ำพื้นที่เรา
ในมุมของการลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวเรามีจ้างนักสืบมีอะไร
โอ้ย อย่างแรกคือตกใจมากๆจริงๆครับผมเพราะว่าต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะรุกล้ำความเป็นส่วนตัว
อืม
มากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ครับ
จริงๆเขาเรียกว่าอะไรอย่างตัวเราเองมีมาตรการป้องกันอะไรไหมที่แบบว่าเพื่อความ
เออป้องกันตัวเอง
safe เนาะพี่มิว
เพื่อความ safe ใช่ไหม
อืม
คือผมก็รู้สึกว่าปกติอะใช้ชีวิตชิลมากๆนะก็เหมือนทุกๆคนนั่นแหละไปไหนมาไหนอะไรอย่างนี้แต่ว่าเหตุเกิดเนี่ยก่อนหน้านี้ก็เคยมีเคสหนึ่งเกิดขึ้นแล้วครับที่คอนโดตัวเองเลย
อืม
อืม
ดันไปเจอแฟนคลับที่สมมติว่าเราไปงานแล้วก็เจอเขาอะ
เออ
เออ
มาอยู่ที่คอนโดครับมาอยู่ที่คอนโดเหมือนมาเช่าอยู่เลยนะแต่
แล้ว
เออ
เรื่องนี้คือนานมากๆแล้วคือหลายปี
อ่า
อ่า
แล้วครับผมก็เลยไปแจ้งทางนิติ ทางนิติเขาก็เลยแบบมีการดูแลให้แบบให้ยามาคอยระวังให้อะไรเงี้ยครับ
จริงๆเวลาเราไปไหนเรากลัวไหมคะรู้สึกเหมือนแบบโดนตามอะไรอย่างเงี้ยแบบระแวงไปเลย
อ่า
ก็ตอนแรกพยายามจะมองข้ามนะพอเกิดเคสนี้ขึ้นมาใหม่ก็รู้สึกว่าก็ กังวลนิดนึงนะกังวลเหมือนกัน
อืม แอบกลัวไหมพี่มิวเพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นศิลปินเนาะเราเป็นบุคคลสาธารณะอยู่แล้วแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาแบบ ทำอะไรกับเราก็ได้
ใช่พอมีการแบบมาได้ที่บอกว่ามีจ้างคนมาตาม
จ้างใช่
จ้างคนมา
อะไรใช่ไหมครับ
จ้างคนไปตามสื่อ
ตาม
ใช่ก็รู้สึกกังวลมากๆเลยอะกลัวไหมกลัวนะ
อืม อืม
แล้วก็พยายามจะหามาตรการป้องกันอยู่ครับผม
อืม
มิวจัดการความรู้สึกยังไงแบบเราเป็นศิลปินที่แบบคนติดตามเยอะเราต้องเจอเรื่องอย่างนี้ตลอดเวลา
ก็อย่างแรกเชื่อใจแฟนๆครับแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนั้นก็ต้องบอกว่าอาจจะต้องระวังด้วยวิธีอื่นอย่างเช่นตามงานก็ตามงานอีเวนต์ก็พี่ๆน่ารักอะเขาก็จะคอยมีการ์ดมาคอยดูแลให้อยู่แล้ว
เออ อืม แต่ว่าถ้ามันเกินขอบเขตไปคิดไหมว่าอาจจะมีแบบแจ้งความไหม
แจ้งความ
เอออันนี้คือ
หรืออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายจริงๆแล้วมีหลักฐานก็คิดว่าก็ต้องดำเนินตามกฎหมายครับผม
อ่า แต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นเนาะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงขั้นนั้น
อยากบอกอะไรแฟนๆที่แบบ อาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะแบบทำพฤติกรรมแบบนี้อะไร
เออทำพฤติกรรม
ซึ่งจริงๆแล้ว
อาจจะคลั่งเราเกินไปอะไรอย่างงี้เนาะ
ครับก็ต้องบอกว่าใจเขาใจเราอะครับ ต้องบอกว่าถ้าเราไม่อยากให้ เขาทำอย่างกับเราก็อย่าทำกับคนอื่นเลยอะไรเงี้ยก็แบบฝากเช็คตัวเองด้วยว่าถ้ารู้สึกว่าเราทำแบบนี้ กับใครคนอื่นแล้วถ้าเป็นเราโดนบ้างจะรู้สึกยังไงก็ฝากไว้เหมือนกัน
อืม ก็แบบว่า
มาเจอกันตามงานดีกว่าเนาะ
ใช่แวะมาเจอกันตามงานดีกว่าแบบมาเจอแบบทักทายกันน่ารักน่ารักดี
เออเจอตามงาน
เออ
เออไม่ต้องถึงขั้นตามติดชีวิตดาวแบบนั้นเนาะข้ามไปโอเค
กว่าครับผม ใช่ ใช่ครับ
พี่มิวแล้วตั้งแต่พอรู้พอเห็นคลิปอย่างนั้นปุ๊บอะค่ะ
อ่ะถามเรื่องงาน
เรามีแบบว่าต้องระวังตัวอะไรมากขึ้นไหมคะแบบผวาไหมคะ
โหก็แน่นอนครับผมก็อาจจะต้องแบบคือด้วยความที่ต้องบอกว่าที่บ้านที่คอนโดมีกล้องวงจรปิดอะไรเรียบร้อยหมดอยู่แล้วครับผมก็อาจจะให้พี่ยามคอยระวังเพิ่มมากขึ้นครับ พี่ยามก็อาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้
เออ
พี่มิวขออีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าได้ของขวัญจากเฉินหลงเนาะ
เออของขวัญจดลงเออ
โอ้ครับ
อ่ะ
เป็นอะไรเป็นอะไรเล่าหน่อย
เอา
บอกได้ไหม
เอาเอาเอา
เป็นอะไร
เล่าได้ไหม
เล่าหน่อยเล่าหน่อย
เอาผมเล่าได้เลยใช่ไหม
เออเล่าได้เลยเล่าได้เลยเล่าได้เลย
โอเคครับ เป็นหนังสือชีวประวัติเขาครับผม
เออ
แล้วก็คือที่น่ารักคือเขาไปหาเป็น แปลไทย
เออ
ไปหาที่จีนแล้วส่งมานะครับคือไม่ได้ซื้อจากที่ไทยมาให้เรา
อ่า
คือส่งมาจากจีนแล้วก็เซ็นลายเซ็นมาให้ด้วยก็ความจริงก็มีการเทคคุยกันตั้งแต่ตอนช่วงแบบช่วงต้นปีแล้วว่าจะเป็นของขวัญปีใหม่อะไรเงี้ยแต่อาจจะด้วยระยะทางอะไรต่างๆนานาแบบใช้เวลาการหาอะไรเงี้ยก็เลยอาจจะแบบเพิ่งมาถึงตอนช่วงเดือนมีนา
จริงๆเขาติดต่อมาก่อนไหมคะว่าจะส่งของมาให้เราหรือแบบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ติดต่อครับผมบอกว่าเนี่ยขอที่อยู่หน่อยได้ไหมจะส่งของมาให้แต่เราก็แบบก็ถามไปแหละว่าส่งอะไรมา
เออ เออ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวรอลุ้นตอนนั้นเลยละกัน
ซึ่งเราคุยกับเขาเองในแชทเลยใช่ไหมหรือว่าเป็นทีมงานเขา
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผมอาจจะคุยกับผู้จัดการเขาครับผมแต่ว่า ผู้จัดการเขาคอยอยู่กับเฉินหลงเนี่ยแหละ
อ่า
ก็จะคอยคุยกันแบบเนี้ยตอนนี้แจ็คกี้ทานข้าวกับแจ็คกี้อยู่เลยนะอยากคุยกับเขาไหมอะไรเงี้ย
แสดงว่า ของชิ้นนี้เป็นหนึ่งเดียวที่แบบว่าเราได้
โอ้โหใส่เซฟเลยอ่ะพอได้อ่ะ
เออ
จริงๆตื่นเต้นมากๆเลยนะพอได้ของมา
น่าลุ้นไหมคะว่าจะได้อะไรเพราะเราไม่รู้มาว่าเออเขาส่งอะไรมาให้เนาะ
คือ เอาจริงแค่ส่งอะไรมาให้ก็ดีแล้ว
เออ
<laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยคาดหวังอะไรครับแต่พอได้มาปุ๊บโหมีเซ็นลายเซ็นเขียนถึงเราด้วยอ่ะ
อืม
คือไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเฉินหลงจะ
ซูเปอร์สตาร์ระดับโลก
เออ
จะส่งมาให้เรา
เซ็น เออเซ็นชื่อเราแล้วเขียนมาให้เราอ่ะ
เหมือนชีวิตจริง complete เลยไหมคะ
โอ้ย complete มากๆอันนี้ดีใจดีใจมากๆจริงๆครับ
แล้วพี่มิวจะส่งอะไรให้กับ
ส่ง
ทาง
ก็
คืนเหรอ
เตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมมาแล้วครับ
ชีวประวัติเรา
ปรึกษาป่ะ
ไม่น่าได้
เป็นอะไรประมาณยังไง
ไม่ได้ได้
ไม่น่า <laughs> ปรึกษาป้าป๊าอยู่ว่าควรจะซื้ออะไรให้ดี
แผนงานแผนงานต่างประเทศเขามีอะไรไหมปีนี้
งานต่างประเทศเรายังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันอยู่เลยถ้าเรื่องงานแสดงนะครับแต่ว่าก็จะไป fan meet ที่บอกได้ตอนนี้ก็
แฟนมี
เดือนพฤษภาคมจะมีไปที่ญี่ปุ่นกับอินโดนีเซียครับผม
อ่า
ครับผมเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเรื่อยๆเป็น
ญี่ปุ่นนี่คือเป็น fan meet เนาะ
fan meet เป็นแฟน
กับอินโดนีเซียอ่า
ของญี่ปุ่นก็ไปรอบที่สอง
อ่า
รอบที่สองครับอินโดเป็นรอบแรกเลยเป็นครั้งแรก
แล้วงานอื่นก็ตามมาเรื่อยๆ
ใช่งานอื่นก็อาจจะต้องติดตามทั้งเรื่องเพลงด้วยแล้วก็เรื่องงานแสดง เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนการคุยกันอยู่ครับผม
โอเคครับขอบคุณครับพี่มิว
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยครับ
อยู่ตรงกลางด้วยจ้า